อืม หมายเด็ดเจ็ดย่านน้ำ โอ้สภาพหมายสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ เมื่อก่อนนาเนี่ยตรงบ่อนะครับเป็นนาครับปลาโคตรเยอะเลย ตอนนี้เป็นท้องนาแล้วครับ กัดแล้วครับ อยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่แล้ว อือกัดอีกแล้วครับผม เฮ้ยไซส์สวยนี่นา ไซส์สวยเลยครับดูดิ โอเคครับคลองนะครับคือนะครับ มันเป็นคลองแบบไฟไปไฟมาอยู่ข้างทางนะครับคือตรงนี้ผมตีประจำนะครับเขาไม่ห่วงนะครับสภาพหมายมันอาจจะดูแบบน่าห่วงครับแต่ว่า ไม่ห่วงเจ้าของที่ตรงนี้ครับใจดีครับผม คือผมเคยเข้าไปตีครับเขาเขาเคยเข้าให้ผมเข้าไปตีด้วย แต่ว่าเขาก็น่าจะเลือกคนเข้าไปตีแหละแต่ว่า ตอนนี้ผมเข้าไปเข้าไปละนานแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่กล้าเข้าไปตีแล้วครับแต่ว่าจะยืนตีแถวชายแถวนี้ครับ เป็นไม้เด็ดผมด้วยนะบ่อเนี่ย เมื่อก่อนเป็นท้องนาครับตอนนี้เขาทำเป็นบ่อไปแล้ว ก็ <laughs> หมดกันใหม่ เขาเลี้ยงปลาครับเนี่ยครับแต่ว่าที่ชายก็ตีได้อยู่ครับเดี๋ยวลองเดินตีเลาะตามไม้ชายนะครับตามชายคลองนี่แหละ ใช้ใช้บ่อ เหยื่อเม่นแคระครับโอเคครับผมสีเขียวนี่ครับ วัดเป็นติดนะครับบอกได้คำเดียวว่าเป็นเหยื่อที่วัดติดง่ายจริงๆอยากให้ลองครับ แล้วจะแล้วจะรัก ส่วนคันก็เนี่ยครับเป็นคันของ ไซโกะนะครับ ไซโกะชื่อมัด เป็นรุ่น Master ครับ Master Sniper นะครับผม นี่ครับ คัน เป็นคันท่อนเดียวครับ weight สิบยี่สิบครับผมยาวหกสิบเก้าโอเคครับลองหาซื้อดูได้นะครับ ก็ถ้าสนใจคันก็นะครับสนใจทางทักทาง บี พี โอ ได้เลยครับแต่ว่าเม่นยางก็เนี่ยครับ ร้านค้าก็ ทักทาง วี พี โอ ได้ครับหรือไม่ก็มันมีหลายแบบหลายสาขาครับก็ลองลองหาซื้อดูครับผม โอเค รู้เรื่องเม่นยางแขะ สุดยอดครับผม